คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังอยากจะทาสีบ้านเองนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่จ้างช่างนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนวิธีการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็สรุปท้ายคลิปให้ด้วยว่างบประมาณที่ใช้ไปนะครับ ต่อตารางเมตรเนี่ยมันจะตกตารางเมตรละเท่าไหร่ประมาณกี่บาทนะครับ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางในการประเมินค่าใช้จ่ายในการทำบ้านของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน โดยในงานนี้นะครับเราจะใช้สีอยู่สองตัวนะ ตัวแรกก็คือจะเป็นสีรองพื้นปูนใหม่นะครับ กับสีจริงนะครับที่เราจะใช้ทา ซึ่งตัวรองพื้นสีปูนใหม่ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวรหัสนี้นะครับ เอช พี สาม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  นะครับ เป็นของ Hero Shield หรือว่าเป็นของ Woodtech นั่นเองนะครับ ตัวนี้ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นสีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนิดที่ใช้สำหรับในการทาภายนอกหรือภายในก็ได้นะครับผม หนึ่งถังของเขานะครับจะสามารถใช้งานได้ถึง สามสิบถึงสามสิบห้า ตารางเมตรเลยนะครับ ส่วนสีจริงนะครับที่เราจะใช้ทานะครับ ก็จะเป็นของ Hero Shield เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นกึ่งเงานะครับ เป็นสีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนิดกึ่งเงานะครับ สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้สามารถเช็ดล้างได้นะครับ เวลามีอะไรเปื้อนที่ผนังเราเนี่ยสามารถที่จะเช็ดล้างได้ รหัสตัวสีของเขานะครับก็คือ เอช จี ห้าศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูสีอีกทีเวลาทานะครับเป็นอย่างไร แล้วก็คุณสมบัติกันด้วย หนึ่ง หนึ่งถังของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ ตารางเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ สิ่งแรกที่เราควรทำเลยนะครับ คือการปิดจุดที่เราไม่ต้องการให้สีไปโดนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเปื้อเปื้อนนะครับ หรือว่าเลอะเทอะนะครับ อย่างเช่นตัวพวกกรอบวงกบ ของประตูหรือว่าหน้าต่าง จุดพวกนี้นะครับ เราควรปิดด้วยตัวเทปกาวนะครับ หรือจะเป็นพวกกระดาษอะไรก็ได้นะครับ ในการปิด แล้วก็บริเวณที่พื้นเนี่ยก็ควรหาอะไรมารองด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้สีเนี่ยมันตกลงไปโดนนะครับ เวลาเราทาสีมันอาจมีสีต่างๆเนี่ยกระเด็นลงมาครับ เมื่อเราเตรียมพื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดมาเนี่ยเราก็จะ ทำการผสมสีรองพื้นนะครับ กับน้ำประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ ความหมายคือนะครับ ปริมาณสีเราคิดเป็นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนน้ำเนี่ยเราใส่ไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเราก็คนให้สีเนี่ยมันเข้ากันกับน้ำนะครับ แล้วก็เทตัวเนื้อสีที่ผสมกับน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงไปในถาดนะครับ เราต้องมีถาดด้วยนะครับ จะทาสีได้ง่ายนะครับ จากนั้นเอาลูกกลิ้งเนี่ยมากลิ้งในถาดแบบนี้นะครับ เพื่อให้ลูกกลิ้งเนี่ยดูดน้ำสีเนี่ยเข้าไปได้เต็ม จากนั้นเราก็เอาสีรองพื้นเนี่ยทาเข้าไปที่ผนังของเราเนี่ยหนึ่งเที่ยวให้โดยรอบพื้นที่ของเราเลยนะครับ โดยวิธีการทาสีเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ให้ทาจากด้านบนลงมาทางด้านล่างนะครับ ส่วนคุณสมบัติของสีรองพื้นปูนใหม่ตัวนี้นะครับ ตัว เอช พี สาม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  ของ Woodtech นะครับ หรือว่าของ Hero Shield ตัวนี้เนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ ตัวเนื้อสีเขาจะเป็นตัวที่ช่วยปรับสภาพของพื้นผิวเราเนี่ย ให้ดู สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีสีที่ใกล้เคียงกันครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะทำให้ตัวสีจริงที่เราทาทับไปกับผนังนะครับ จะยึดติดได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลดปัญหาลอกล่อนนะ บางครั้งนะครับ ใครเคยเจอปัญหาตัวผนังทาสีไปแล้วมันลอกล่อนเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เราไม่ได้ทาสีรองพื้นก็ได้นะครับ ตรงนี้สำคัญนะ เราต้องควรทาสีรองพื้นเพื่อในการปรับสภาพพื้นผิวของเขาก่อน นี่นะครับ เมื่อวานผมได้ทาสีรองพื้นไปแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทาสีจริง ทั้งหมดเลยนะครับ โดยรอบนะ โดยสีจริงที่ผมจะใช้ก็คือตัว Hero Shield ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสีเทาควันบุหรี่ รหัสก็ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่าทาไปแล้วสองเที่ยวนะครับ จะออกมาเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับ จะสวยไหมนะครับ อย่างไร เผื่อว่าใครกำลังอยากจะทาสีนะครับ ลองดูเฉดสีนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ต้องบอกว่าตัวเฉดสีนะที่ผมลองดูนะครับ เฉดสีเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับสีขาวควันบุหรี่เลยนะครับ แต่พอผมทาไปแล้วผมรู้สึกว่ามันจะสว่างกว่าสีขาวควันบุหรี่นะครับ ให้เปรียบเทียบกับตัวบริเวณตัวฝ้าด้านบนนะครับ ซึ่งฝ้าด้านบนเนี่ยจะเป็นสีขาวควันบุหรี่ แต่ตัวเนี้ยจะเป็น สีเทาควันบุหรี่นะครับ เดี๋ยวลองเสร็จตอนเสร็จแล้วลองเปรียบเทียบดูได้นะครับ สีมันจะเป็นอีกเฉดหนึ่งนะ จะออกแบบสว่างกว่านะครับ โดยวิธีการทาสี เทาควันบุหรี่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะทาสองรอบนะครับ โดยแต่ละรอบเนี่ยเราจะทิ้งให้ห่างกันสองชั่วโมงนะ เพื่อให้สีเนี่ยรอบแรกเขาแห้งก่อนนะครับ วิธีการทาก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ ก็เหมือนกับการทารองพื้นรอบแรกนะครับ มาดูคุณสมบัติที่ดีของสีที่ผมใช้ตัวนี้นะครับ ที่ใช้ทาบ้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Hero Shield นะ เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ก็อันดับแรกเลยตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ สามารถเช็ดล้างได้เวลามีอะไรสกปรกที่ผนังเนี่ยเราสามารถใช้น้ำฉีดแล้วก็เช็ดล้างได้เลย แล้วมันก็เป็นข้อดีนะครับ เวลาที่เราใช้ภายนอกนะครับ เวลาฝนตกเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าตัวผนังเนี่ยมันก็จะดูใหม่ขึ้นเลยนะครับ เวลามีน้ำฝนอะไรมาชะล้างนะครับ ตัวผนังของเรานะครับ อีกอย่างเนี่ยตัวนี้ไม่มีสารประหลอดหรือว่าตัวสารตะกั่วด้วยนะครับ ดังนั้นปลอดภัยกับคนใช้งานนะครับ ไม่ว่าใช้ภายในหรือภายนอก สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ทนต่อความเป็นด่างนะครับ แล้วก็ป้องกันพวกเชื้อราหรือว่าตะไคร่น้ำนะ อย่างเช่นใช้ภายนอกเนี่ยโดนน้ำบ่อยๆตัวนี้นะครับ จะไม่เป็นตะไคร่น้ำเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นว่าผมก็ทานะขั้นตอนต่างๆเนี่ยการทาสีบ้านผมบอกเลยว่าไม่ยากนะ ผมว่าสามารถทำเองได้ไม่ว่าจะเป็นการทาสีใหม่หรือว่าจะปรับปรุงสีเก่าก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะทำเองได้ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากเสร็จแล้วจะได้ลักษณะของผนัง หรือว่าสีต่างๆออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วผมจะสรุปงบประมาณให้ดูด้วยนะว่าการทาสีครั้งนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นต่อตารางเมตรแล้ว จะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวลักษณะของตัวผนังบ้านที่ได้นะครับ จะได้ออกสีออกมาแบบนี้เลยนะครับ เราเปรียบเทียบกับตัวสีขาวควันบุหรี่ด้านบนที่เป็นฝ้านะครับ เห็นไหมครับ ตัวของผนังเนี่ย อันนี้จะเป็นเทาควันบุหรี่ จะมีสีที่สว่างกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของงบประมาณนะครับ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กับพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร เฉลี่ยแล้วจะตกตารางเมตรละประมาณ แปดสิบห้า บาทนะครับ ถ้าใครจะทำก็ลองดูเป็นข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นเราจะทาสีบ้านเองสักประมาณ ร้อย ตารางเมตร ก็เตรียมเงินไว้ประมาณสัก แปดพันห้าร้อย หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยผมรวมค่าอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะของตัวผนังที่เราจะได้ออกมานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะทาสีบ้านเองได้นะครับผม แล้วก็ใครสนใจตัวสีที่ผมใช้ก็ลองเข้าไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะแนบข้อมูลไว้ให้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ